ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการ RAP'TUM GAMER เช่นเคยโอ้ยนะครับในเกม GTA V นั่นเองนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM อีกแล้วนะครับวันนี้พี่ก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะครับมาแนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับเป็นประเทศเปิดใหม่นั่นเองนะครับนี่เลยนะก็เป็นแนว serious roleplay นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประเทศเพิ่งเปิดนะครับอาวุธยังไม่เข้านะครับฟาร์มทันแน่นอนนะครับนายกเป็นกลางนะครับแล้วก็มาเป็นแก๊งหรือว่ามาเป็นครอบครัวนะครับเจ็ดคนนะรับรถทำงานฟรีไปเลยนั่นเองนะครับไม่รู้ว่ากี่คันนะน่าจะคันเดียวนะครับส่วนข้อมูลต่างๆนะครับเดี๋ยวพี่จะไปพูดกันในเซิร์ฟแล้วกันเนาะแล้วก็ส่วนเซิร์ฟนี้นะครับมี whitelist หรือเปล่านะครับก็มีนะครับสามารถไปลงทะเบียนนะครับสอบ whitelist ได้ที่ Discord เลยนะครับส่วนข้อมูลต่างๆนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับใครที่สนใจก็ลองเข้าไปกันดูนะครับโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการกด Connect แล้วก็ไปเจอกันในเซิร์ฟเลย Let's go ตอนนี้เราก็เข้าไปอยู่กันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอเราเข้ามานะครับเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับตัวละครของเราให้เรียบร้อยด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็แต่งตัวตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะครับส่วนเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีพวก mod แล้วก็เสื้อผ้าทรงผมเท่ๆแบบพี่เลยนั่นเองนะครับนี่นะฮะโอเคเมื่อเราสมัครตัวเสร็จแล้วนะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีรับของขวัญเข้าเมืองด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะเดี๋ยวเราค่อยมารับนะครับส่วนเซิร์ฟนี้นะครับเงินเริ่มต้นนะที่มีมาให้นะครับก็มีมาให้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะเซิร์ฟนี้นะครับติดตัวนะครับ ห้าพัน แล้วก็ในตู้ เอ ที เอ็ม อีกประมาณ ห้าพัน นะครับก็รวมกันแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับโอเคต่อมานะครับปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนะครับกด เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง ไม่มีอะไรนะครับน่าจะเป็นโทรศัพท์หรือเปล่านะครับ เอฟ สอง ก็เป็นกระเป๋าแบบนี้นั่นเองนะครับนี่ โอเค เอฟ สาม นะครับก็จะเป็นพวกอีโมจินะครับหรือว่าท่าทางต่างๆนั่นเองนะครับอันนี้อะไรดื่มเบียร์นะครับอ่าแล้วก็ต่อมา เอฟ ห้า นะครับก็จะเป็นอุ้มขี่หลังแล้วก็แบกแล้วก็จับเป็นตัวประกันนั่นเองนะครับ ส่วน เอฟ หก นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ เอฟ เจ็ด ก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับแล้วก็ เอฟ เก้า นะครับจะเป็น Economy นั่นเองนะครับของราคาขึ้นลงนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับ ไข่มุกนะครับหนึ่งอันก็ขายได้ประมาณสามร้อยสิบเก้าบาทเลยนะครับโอ้ถือว่าเยอะอยู่นะนะครับ ก็มีหยกด้วยนะเป็นหยกนะครับหนึ่งชิ้นก็ขายได้ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเลยโอ้โหเยอะมากเลยคุณผู้ชมนะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับปุ่ม delete นะปุ่ม delete ก็จะเป็น scoreboard นั่นเองนะครับนี่เลย scoreboard ก็สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ต่อมาปุ่ม M ไม่มีอะไรนะครับปุ่ม H โอเคปุ่ม H นะครับก็จะเป็นพวกแบบว่าถอดเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับอ่ะก็เป็นลูกเล่นนะครับโอเคต่อมานะครับระบบภายในเซิร์ฟนี้นะครับพวกมินิเกมนะอย่างเช่นก็จะมีระบบชิงธงด้วยนะเซิร์ฟนี้ชิงธงก็มีนะครับแล้วก็มีเก็บ AirDrop ด้วยนะครับแล้วก็มีระบบ Warzone นะครับเอาไว้ ซ้อมต่อยนั่นเองนะครับส่วนเซิร์ฟนี้นะครับพวกกาชาปองนะครับก็จะมีกาชาแชร์กลุ่มนะครับแชร์กลุ่มนี้จะน่าจะเป็นกิจกรรมหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีกาชาทำงานแล้วก็กาชารถเริ่มต้นนะครับแล้วก็กาชารถอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ แล้วก็แอดมินนะครับให้กาชามาด้วยนะครับก็จะมีกาชาทำงานแล้วก็กาชารถแล้วก็กาชาแชร์กลุ่มนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ทำการเปิดกาชาทำงานก่อนแล้วกันโอเคเปิดเลย โอ้โหได้หอยเม่นมานะครับเดี๋ยวเปิดอีกสักลูกหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับเราได้กล้วยมานะครับนี่เลยอันนี้ก็คือกาชาทำงานนั่นเองนะครับโอเคต่อมานะครับก็จะเป็นกาชาแชร์กลุ่มนะครับไม่รู้ว่าจะได้เป็นของอะไรนะครับก็เปิดเลย ว้าวแล้วได้เป็นหูฟังสีเขียวมานะคุณผู้ชมนะครับเท่มากเลยอ่ะนะฮะนี่นะครับโอเคก็อ่ะเดี๋ยวทำการกดใช้นะครับเพื่อทำการใส่นี่ตอนนี้เราก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่เอาไว้ดีกว่านะฮะเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นกาชารถนั่นเองนะครับปึ๊บ เราได้ทำการได้สายไฟมานะคุณผู้ชมนะครับพี่คิดว่ากาชารถน่าจะออกยากนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเรามารับของขวัญเข้าเมืองใหม่กันดีกว่านะครับทำการกดตัว จี โอเคได้มาแล้วนะครับเราได้กาชาอะไรมาลูกสีแดงนะครับ โอเคเราได้กาชาเริ่มต้นมาด้วยนะครับนี่เลยนะครับปึ๊บ โอเคครับดูเหมือนว่าเราได้คันนี้มานะครับโอ้โหรถโคตรน่ารักเลยนะครับโอเคต่อมานะครับเราก็มาสำรวจอ่าในเซิร์ฟกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรตรงไหนบ้างนะครับอันนี้ก็คือแผนที่ภายในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับนี่ โอเคตอนนี้เราอยู่กันที่ Job Center ใช่ไหมแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็นจุดกาลาดนั่นเองนะครับที่เอาไว้เบิกรถอ่าเก็บรถอะไรประมาณนี้นะครับก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับน่าจะเป็นจุดพาวรถหรือเปล่านะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวขอเปิดแผนที่ดูใหม่นะครับตรงนี้มีร้านค้าด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ไปที่ร้านค้ากันดีกว่านะครับ โอเคครับร้านค้าอยู่ข้างในตรงนี้นะครับนี่ โอเคก็เดี๋ยวทำการกดตัว E นะครับอ่าก็จะมีขนมปังมีน้ำเปล่ามีโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์โอเคเดี๋ยวพี่ทำการซื้อไว้ก่อนนะครับมีบัตรขุดเหมืองนะครับแล้วก็วิทยุนี่ สี่พัน เลยนะครับมีกรรไกรอ่าตัดกิ่งส้มด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ทำการซื้อไว้ก่อนอ่าเงินพอหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วก็มีลำโพงขายด้วยนะครับลำโพงนี่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็มีมีดฆ่าไก่แล้วก็มีดตัดกล้วยนะครับขวานตัดไม้นะครับโอเคถุงมือเก็บหอยเม่นนะครับแล้วก็บัตรทำอาชีพนะครับมีเครื่องตัดเหล็กด้วยนะครับชุดซ่อมหนึ่งชุดก็แพงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะครับประมาณ สี่พัน กว่าบาทเลยคุณผู้ชมนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวกด เอฟ สอง ดูใหม่แป๊บนี่ของเต็มตัวเลยคุณผู้ชมดูดินะครับ โอเคต่อไปนะครับแล้วก็ไปทำการเบิกรถกันดีกว่านะครับรถที่เราได้มาฟรีนะครับโอ้โอ้มอไซค์แว้นนี่หว่าเมื่อกี้ไปแล้ว น่าจะเป็นคันนี้หรือเปล่านะครับโอเคทำการเสกมานี่นะครับไม่ใช่เสกดิทำการเบิกรถมานะครับโอเคตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนั่นเองนะครับนี่รถที่เราเปิดได้มาฟรีนั่นเองนะครับเป็นกาชาฟรีนะครับน่าจะเป็นรถเริ่มต้นของผู้เล่นใหม่หรือเปล่านะครับ โอเคต่อไปนะครับเราก็ไปที่ร้านขายรถกันดีกว่านะครับไปดูว่ามีรถอะไรขายบ้างไป let's go ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการจอดรถไว้ตรงนี้เลยนะฮะ โอเคแล้วก็ไปดูรถกันนะครับว่ามีรถอะไรขายบ้างนะครับโอเคทำการกดตัว E นะครับ นี่เลยนะฮะก็จะมีรถเริ่มต้นนะครับถ้าคันนี้นะประมาณ ห้าพัน บาทนะครับนี่คันนี้ก็ ห้าพัน เหมือนกันนะครับ แปดพันห้าร้อย นะครับโอเคก็มีหลายคันเลยนะครับมีรถโดเนทด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพวกเป็นรถออฟโรดนะครับประมาณแปดสิบโลนะครับอันนี้น่าจะเป็นรถบรรทุกนะประมาณร้อยโลนะครับรถกระบะนะครับแล้วก็รถเข้าใหม่เปิดขายสี่วันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะฮะก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับขยันทำงานก็มีเงินซื้อรถแล้วนั่นเองนะครับ โอเคต่อไปนะครับแล้วก็ไปดูที่ไหนกันต่อดีอะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านขายรถนะครับแล้วก็ไปดูที่สถานีตำรวจกันดีกว่าไป เอสีไหนดีวะเดี๋ยวนะตอนนี้พี่ก็ได้ทำการแต่งรถอยู่นะครับอ่าโอเคสีฟ้าแล้วกันนะครับโอเคไปเราไปที่สถานีตำรวจกันดีกว่าไป ปัง โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงสถานีตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับเออเซิร์ฟนี้นะครับรับสมัครหน่วยงานด้วยนะครับก็จะมีตำรวจหมอแล้วก็ช่างนั่นเองนะครับอ่ารับสมัครแบบว่าโคตรเยอะเลยนะครับใครสนใจหน่วยงานไหนนะก็ติดต่อที่ Discord ดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นสวนสาธารณะนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีจุดที่นำของเนี่ยมาขายได้ตรงนี้เลยนะครับนี่อ่านี่เป็น World Market นั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็ไปดูที่โรงพยาบาลกันดีกว่าไป let's go ว้าวตอนนี้เราก็มาถึงหน้าโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีที่จอดรถของประชาชนด้วยนะครับก็จอดได้ตรงนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็โรงพยาบาลก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับด้านในนี่ก็ดูหรูหรามากๆเลยนะคุณผู้ชมดูดินะครับ โอเคแล้วก็เซิร์ฟนี้นะอู่ช่างอยู่ตรงไหนวะอ๋ออู่ช่างอยู่ตรงนี้นะครับนี่เลยแล้วก็ทำการ mark จุดเอาไว้ก่อนนะครับไป let's go ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับนี่เลยตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าอู่นั่นเองนะครับ อ่าเซิร์ฟนี้ก็โอ้อู่ช่างก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับทำไมประตูมันไม่เปิดวะ โอ้เปิดช้ามากเลยอ่ะโอ้โหด้านในก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับอ่าสวยงามนะ โอเคแล้วก็จุดต่อไปนะครับอ่ะเปิดแผนที่ขึ้นมานะฮะตรงนี้เราสำรวจอ่าหมดแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น war zone นะครับตามที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นชิงธงหรือเปล่านะครับแล้วก็เลเบลนะครับเลเบลนะครับอยู่นี่เลยนะคุณผู้ชมนี่นะครับตรง อ่าสนามบินทะเลทรายนะครับ โอเคเราจะไปที่เลเวลกันนะคุณผู้ชมไป let's go ว้าวนี่แค่ทางเข้านะคุณผู้ชมดูดินะครับโอ้โหโคตรเท่นะฮะตอนนี้เราก็มาถึงหน้าเลเวลเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีกาลาดด้วยนะอยู่ตรงนี้นะครับเผื่อรถใครเสียแบบว่าที่อื่นนะครับก็มาเบิกตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคไม่สามารถนำรถขึ้นไปได้นะฮะโอ้โหเมื่อกี้ขับชนบันไดนะแม่พังเลย โอเคแล้วก็ไปดูที่โต๊ะคราฟกันดีกว่านะครับโอ้โหข้างในแบบว่าดูหรูดูหรามากเลยคุณผู้ชมดูดิ ตรงนี้คืออะไรอ่ะเป็นตู้เซฟหรือเปล่านะครับอ๋อนี่ไงนะครับสามารถอ่านำของมาเก็บได้ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ เฮ้ยมีเครื่องบินด้วยว่ะคุณผู้ชมดูดิเฮ้ยโคตรเท่นะครับแม่เป็น object นะเออไม่สามารถขับได้นะอ่าโอเคโต๊ะ craft มาอยู่ตรงไหนอยู่เนี่ย โอเคครับดูเหมือนว่าอยู่ตรงนี้นะครับแม่ทางเข้าโคตรเยอะเลยคุณผู้ชมนะ นี่โต๊ะ craft อาวุธนะครับ โอเคก็มาดูกันนะครับมีบัตรสร้างแก๊งด้วยนะครับแล้วก็บัตรเข้าแก๊งนะครับแล้วก็บัตรทำงานดำนะครับแล้วก็กุญแจตู้เซฟนะครับที่ไปเปิดเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสไลด์นะครับนี่สามารถครับสไลด์ได้ด้วยนะครับมีผ้านะครับแล้วก็น้ำยาล้างรถนะครับอย่างที่บอกนะว่าเซิร์ฟนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับอาวุธยังไม่เข้านะครับแต่ว่าสามารถตอนนี้ก็คือเป็นเวลาช่วงที่เราจะต้องทำการฟาร์มพวกอ่าของเอาไว้ก่อนนะครับอ่าก็ประมาณนี้เลย โอเคจุดต่อไปนะครับเราก็ไปทำงานกันดีกว่านะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าเราไปทำตรงไหนดีนะครับตรงนี้น่าจะเป็นฆ่าไก่หรือเปล่านะครับโอเคเซิร์ฟนี้นะครับพวกอาชีพนะครับอย่างเช่นงานผิดกฎหมายนะครับก็จะมีกัญชาจกปูนแล้วก็ตัดสายไฟด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนงานถูกกฎหมายนะครับเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างนะมีขุดเหมืองมีมะม่วงหอยเม่นนะครับมีกล้วยมีส้มตัดไม้ขุดแร่นะครับมีเก็บปลาดาวนะครับแล้วก็ฆ่าวัวฆ่าไก่ฆ่าหมูนะครับโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับไม่เบื่อแน่นอนนะครับตอนนี้มีคนขุดเหมืองอยู่ด้วยนะไม่รู้ว่ากี่คนนะครับเราไปที่เหมืองกันดีกว่าไป ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่เหมืองเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ก็มีรถโอ้ทำไมมันจอดรถแบบนี้วะเนี่ยโอ้โห โอเคก็มีคนกำลังอุ้ยก้อนหินมันโผล่ drop ขึ้นมาแบบนี้เลยเนี่ย <laughs> โอเคเกือบชนนะครับ อ่าตอนนี้เราก็มาถึงที่เหมืองแล้วนะครับก็มีคนยืนอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะฮะ โอเคกดตัว E อ่าทำการขุดเจาะได้เลยนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ได้หินมาแล้วนะครับจำนวนสามอันนะครับก็ประมาณนี้เลยนะฮะ เป็นไงบ้างครับสำหรับเซิร์ฟแนว Serious Roleplay เซิร์ฟนี้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างที่บอกเลยนะรายละเอียดต่างๆนะครับก็ตามที่ผมพาไปทัวร์ภายในเซิร์ฟนั่นเองนะครับใครที่สนใจนะครับข้อมูลก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะอย่าลืมเข้ามากันได้นะครับโอเคครับหากใครชอบคลิปแนวแบบนี้นะครับลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับแล้วเจอกันพัฒนาดูบ๊ายบายเจอกันจุ๊บจุ๊บ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก